รายการบ้านธัมมะเป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับนี่คือรายการบ้านธัมมะนะครับเราพบกันที่นี่เวลาเดียวกันนี้กับผมธนากรนรวชรโยธินรายการของเราได้รับการสนับสนุนเนื้อหาที่ดียิ่งเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับโดยมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา ในสัปดาห์นี้นะครับเราได้นำเนื้อหาการสนทนาธรรมที่สถาบันบำราศนราดูรซึ่งได้เชิญมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาไปสนทนาธรรมที่นั่นนะครับ ประโยชน์ของการศึกษาพระธรรมนะครับก็คือความเข้าใจธรรมะที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนื้อหาในสัปดาห์นี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ที่คำว่าธรรมะครับว่าเป็นผู้ที่มีความมั่นคงและจริงใจที่จะเข้าใจคำคำนี้ได้ลึกซึ้งถ่องแท้มากแค่ไหนนะครับก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความละเอียดในการศึกษาเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้นะครับก็จะได้ทราบว่าธรรมะคืออะไรและจะนำไปสู่ความเข้าใจพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพุทธรัตนะอย่างไรบ้างอย่าพลาดทีเดียวนะครับ คำศัพท์ธรรมะวันนี้ครับนำเสนอคำว่าพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยหมายถึงสิ่งที่มีคุณค่าหาประมาณไม่ได้พบได้แสนยากและควรค่าแก่การเคารพสักการะอย่างสูงสุด สำหรับวันนี้เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามชมกันเลยครับ
ก็ชีวิตก็ได้ผ่านมาตลอดนะคะ ตั้งแต่เริ่มศึกษาธรรมะจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีวันจบ แสดงให้เห็นว่าพระธรรมเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งนะคะ แม้แต่เพียงจะได้ยินคำว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เรากล่าวคำนอบน้อมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ยากที่มีบุคคลใดจะเข้าถึงพระคุณ แม้ว่าเป็นพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่ถ้าไม่มีผู้บิแต่ถ้าไม่มีผู้บูชา สิ่งนั้นก็ หาเป็นรัตนะไม่ จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ว่าสิ่งใดเป็นรัตนะที่แท้จริงเนี่ยค่ะ ก็คือว่าได้เข้าใจความเป็นรัตนะ ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเขาว่าแล้วเราก็ว่าตาม โดยที่ว่าไม่เห็นความเป็นรัตนะของสิ่งที่เราได้กล่าวบูชาเลย ด้วยเหตุนี้นะคะ พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้เพื่อที่จะให้บุคคลอื่นนะคะ มีโอกาสได้เข้าใจธรรมะที่พระองค์ทรงตรัสรู้และทรงแสดงตลอดเวลาตั้งแต่ใกล้ที่จะตั้งแต่ เริ่มหลังจากที่ตรัสรู้ไม่นานนะคะ แล้วก็ใกล้ที่จะปรินิพพาน เป็นเวลายาวนานมากค่ะ สี่สิบห้า ปี ใน สี่สิบห้า ปีนี้ไม่มีใครที่จะทำการ สงเคราะห์อนุเคราะห์บุคคลอื่นนะคะ เท่ากับพระองค์ ทั้งวันตั้งแต่เช้า สาย บ่าย เย็น ค่ำ เพราะฉะนั้นผู้ที่ฟังพระธรรมเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นในพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาคุณนะคะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ยินได้ฟังคำ ซึ่งแม้พระผู้มีพระภาคจะตรัสด้วยพระองค์เอง สองพันห้าร้อย กว่าปี ก็ยังเป็นวาจาสัจจะ ความจริงมีหลายอย่างนะคะ แต่ความจริงที่กล่าวด้วยวาจา เพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยได้ยินได้ฟังและได้เข้าใจเนี่ย ก็จะนำไปสู่ปัญญาความเข้าใจถูกต้อง จนกระทั่งสามารถที่ จะเข้าใจ สิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้เพื่ออนุเคราะห์เราให้เข้าใจ ไม่ใช่เพื่อประโยชน์อื่นเลย เพราะฉะนั้นเวลาทุกขณะที่ฟังสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทั้งสิ้น ประโยชน์คือเข้าใจสิ่งที่ได้ฟัง เพราะฉะนั้นแต่ละขณะขณะนี้นะคะ ถ้าสามารถที่จะได้เข้าใจสิ่งที่ ได้ฟังก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะว่าฟังอะไรแล้วไม่เข้าใจนะคะ เราก็จะเสียเวลาจริงๆ เวลานั้นก็จะเอาไปทำสิ่งอื่น ซึ่งมีประโยชน์กว่า แต่ถ้าได้ฟังและมีความเข้าใจในสิ่งนั้นนะคะ ก็ย่อมเป็นประโยชน์ และโอกาสที่จะได้ฟังพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสและทรงแสดงและรวบรวมไว้เป็นพระไตรปิฎกเนี่ยค่ะ ก็หายาก เพราะว่าโดยมากบางคนจะกล่าวว่าไม่มีเวลา หรือว่าเวลาน้อยนะคะ หรือว่าฟังแล้วยากไปบ้าง ก็เลย ไม่ฟังต่อไป แต่ถ้าง่าย จะฟังไหมคะ ฟังอะไรที่ง่ายๆ จะฟังไหม แต่ว่าถ้าฟังธรรมะที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ซึ่งกว่าจะได้ทรงตรัสรู้เนี่ยค่ะ ทรงบำเพ็ญพระบารมีนะคะ สี่อสงไขยแสนกัป เพื่อที่จะได้เข้าใจความจริง เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยค่ะ ต้องไตร่ตรองสิ่งที่ได้ฟังโดยละเอียดโดยลึกซึ้งนะคะ ที่จะสนทนากันวันนี้ก็เพื่อเข้าใจความจริง มีความจริงแน่ๆค่ะ แต่ว่าเมื่อยังไม่ได้ฟังพระธรรมก็ไม่รู้ว่าความจริงนั้นคืออะไร ทั้งๆที่ความจริงก็เป็นความจริงจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะคะ แต่เพราะไม่เคยได้ฟังธรรมะ แม้แต่บางคำก็ทำให้เรางงนะคะ สับสนแล้วก็คิดไม่ออก เช่นถ้าถามว่าเราฟังธรรมะเพื่อเข้าใจความจริง ใครจะตอบคะว่าความจริงคืออะไร เดี๋ยวนี้มีความจริงหรือเปล่า และฟังความจริงจะฟังที่ไหนฟังเรื่องอะไรและฟังเมื่อไหร่หรือว่าจะฟังสิ่งอื่นซึ่งไม่ใช่ความจริง จะฟังเรื่องเท็จๆเรื่องหลอกลวงเรื่องไม่จริงดีหรือว่าจะฟังสิ่งที่มีจริงซึ่งเป็นความจริงแท้เปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเป็นความจริง ที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ เพราะฉะนั้นแม้เริ่มต้นเนี่ยนะคะก็ควรคิดควรไตร่ตรอง จะได้ไม่เสียโอกาสที่จะได้ได้ยินได้ฟังนะคะแล้วก็เป็นความเข้าใจของเราเองด้วย เพราะฉะนั้นขณะนี้ค่ะ ความจริงคืออะไรและอยู่ที่ไหน ต้องไปหาต้องไปค้นคว้าหรือว่าเมื่อฟังก็จะค่อยๆเข้าใจว่าความจริงคืออะไรในขณะนี้ คุณคำปั่นจะช่วยตอบไหมคะ
ครับ ท่านอาจารย์ก็กล่าวถึงความจริงนะครับ ความจริงไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนนะครับ เพราะว่าความจริงก็คือขณะนี้ ขณะนี้คือความจริง เพราะว่ามีธรรมะ ซึ่งก็คือสิ่งที่มีจริงเกิดขึ้นเป็นไปอยู่ตลอดเวลาครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นขอถามว่าอยากฟังความจริงหรือเปล่าคะ อยากนะคะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะได้ฟังแน่นอนค่ะเมื่อกี้นี้คุณคำปั่นกล่าวถึงว่าความจริงคือเดี๋ยวนี้ แค่นี้ค่ะ ต้องไตร่ตรองแล้วถูกไหม ขณะนี้เป็นขณะที่จริงที่สุด เมื่อวานนี้หมดไปแล้ว พรุ่งนี้ก็ยังไม่มาถึงนะคะเมื่อเช้านี้ก็หมดไป ตอนเย็นก็ยังไม่มาถึงเพราะฉะนั้นความจริงต้องคือความจริงเดี๋ยวนี้และขณะนี้ ไม่มีอย่างอื่นที่จริงแท้แน่นอนกว่านี้แล้วใครจะรู้ความจริงในขณะนี้ ถ้าไม่ใช่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าสิ่งที่มีจริงในขณะนี้นะคะ เป็นธรรมะ ฟังความจริงต้องการรู้ความจริง ก็โดยที่ว่าเข้าใจถูกต้องว่าสิ่งที่มีจริงเนี่ยจริงแน่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามนะคะที่มีจริงๆเดี๋ยวนี้เป็นธรรมะทั้งหมด เพราะธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริง เมื่อธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงขณะนี้จริงเพราะฉะนั้นขณะนี้เป็นธรรมะนั่นเองไม่ต้องไปแสวงหาธรรมะที่ไหนเลยเพียงฟังประโยคแรกนะคะธรรมะคือสิ่งที่มีจริงในขณะนี้เดี๋ยวนี้ คนอื่นไม่สามารถที่จะให้ความจริงของธรรมะในขณะนี้ได้เลย นักวิทยาศาสตร์หรือว่าผู้ที่มีความรู้วิชาการสาขาต่างๆไม่ได้พูดถึงความจริงเดี๋ยวนี้ แต่พูดถึงความจริงที่คิดขึ้นนะคะค้นแล้วก็สามารถที่จะแสดงเป็นความรู้ต่างๆแต่ว่าไม่ได้กล่าวถึงสิ่งที่มีจริงในขณะนี้เลยเพราะฉะนั้นแม้สิ่งที่มีจริงในขณะนี้ค่ะยังไม่เปิดเผยก็ยังไม่รู้ว่าเป็นความจริงแค่ไหน สงสัยไหมคะ อะไรจริงเดี๋ยวนี้คะ ถ้าไม่ศึกษาตอบไม่ได้เลยค่ะ ถ้าจะบอกว่า เดี๋ยวนี้กำลังเห็น จริงหรือเปล่าคะ จริง เป็นธรรมะหรือเปล่า เป็น พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริง ซึ่งคนอื่นไม่รู้เลยค่ะ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรในขณะที่กำลังเห็น เพราะไม่รู้ความจริง แต่ถ้ารู้ความจริงจะรู้ว่าความจริงไม่ได้อยู่ที่อื่นเลยนะคะ อยู่ที่เห็นนี่แหละ เป็นธรรมะซึ่งเกิด แล้วก็ ดับ แสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะฉะนั้นคำที่เราได้ยินบ่อยๆ คุ้นหูมาเนี่ยยังไม่ลึกซึ้ง จนกว่าจะได้ฟังความละเอียดขึ้นนะคะ และคำที่จะได้ยินเนี่ยก็มีความหมายชัดเจนขึ้น เช่นก่อนเห็นกำลังหลับสนิท ไม่มีเห็น แต่พอตื่นลืมตามีเห็นจริงๆ โดยที่ว่าเราไม่ได้ทำเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่มีจักขุปสาทะมีตาที่สามารถกระทบกับสิ่งที่กำลังปรากฏเท่านั้น จึงสามารถที่จะเกิดเห็นสิ่งที่กำลังปรากฏ และสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ก็มีจริงๆค่ะ เคยเป็นคน เคยเป็นวัตถุต่างๆ เคยพอใจในสิ่งที่ปรากฏเหมือนไม่ได้ดับไปเลย แต่คำจริงหรือวาจาจริงจากการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือ ขณะนี้เองนะคะ เห็นเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย ไม่มีใครสามารถจะไปทำให้เห็นเกิดขึ้นได้เลย ถ้าไม่มีจักขุปสาทะยังไงยังไงก็เห็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นความจริงที่ซ่อนเร้นอยู่ว่าขณะใดก็ตามที่เห็นเกิดขึ้น เห็นนั้นเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย แล้วก็เพียงเห็นแล้วก็ดับไป แล้วก็ไม่กลับมาอีก นี่คือสิ่งที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ และวาจาจริงที่พระองค์ตรัสก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น เพราะเหตุปัจจัย เกิดแล้วก็ดับไป แล้วก็ไม่กลับมาอีก ตั้งแต่เกิดจนตายเป็นอย่างนี้มาตลอดนะคะ ไม่มีอะไรซึ่งตั้งแต่เกิดยังคงอยู่ เห็นเมื่อวานนี้ก็หมดไปเมื่อวานนี้ เมื่อเช้านี้ก็หมดไปเมื่อวานนี้ เมื่อเช้านี้ เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่า เป็นธรรมะซึ่งเราไม่เคยได้ยินได้ฟังนะคะ และก็การที่เข้าใจความจริงเนี่ยคือว่าเข้าใจสิ่งที่มีจริง จนสามารถที่จะรู้ความจริงนะคะ แล้วก็ชีวิตจะเป็นสุขขึ้น เพราะเราอยู่โดยไม่รู้เลยในความจริงซึ่งเพียงแต่ไม่ใช่ของใคร มีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ฟังแค่นี้สำหรับวันแรกเนี่ยนะคะ จะต้องติดตามต่อไปอีก เพื่อที่จะได้รู้ความจริงจริงๆว่าอะไรจริง และควรจะรู้ต่อไปหรือไม่ หรือว่าเกิดดับก็ไม่เห็นเป็นอะไร แล้วก็จากโลกนี้ไปโดยไม่รู้ความจริงนะคะว่าไม่ใช่มีแค่เห็นค่ะ เห็นแล้วยังติดข้องพอใจในสิ่งที่เห็น มากมายมหาศาลค่ะ ทำให้เกิดความสุขความทุกข์ว่าอยากจะได้สิ่งที่ปรากฏให้เห็นรูปร่างสันฐานต่างๆนะคะ ติดข้องจนกระทั่งแสวงหา ถ้าไม่ได้ทางสุจริตก็ทุจริต เพียงเพื่อต้องการสิ่งที่ปรากฏให้เห็นทางตา และเมื่อได้มาแล้วนะคะ ก็ยังพลัดพรากจากไปอีกด้วย สิ่งนั้นไม่จากไปก่อน เพราะว่าถูกขโมยขโจรน้ำท่วมพายุอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นยังไม่จากไปก่อน ตนเองก็ต้องจากสิ่งนั้น มีสมบัติอะไรในโลก ซึ่งคนในโลกนี้เอาไปได้ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งใดๆก็ตามนะคะ ที่มีอยู่นะคะ ตั้งแต่บรรพบุรุษ ซึ่งได้ชื่อว่าครอบครองมีสิ่งเหล่านั้น แต่ก็จากไปหมด ไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงของสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยสักอย่างเดียว เพียงแต่ว่าเกิดมาเห็นนะคะ มีความไม่รู้ มีความติดข้อง แล้วก็จากโลกนี้ไป โดยที่ว่าตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ย การกระทำนะคะ เป็นไปในทางทุจริตสุจริต มีสุขมีทุกข์อย่างไร ก็เท่านี้ค่ะ เหมือนกับโรงละครซึ่งเปิดมานะคะ เล่นแสดงไปจนจบ แล้วก็ออกจากเวทีไป เพราะฉะนั้นแต่ละคนเกิดมาก็คือเพื่อเห็นเพื่อได้ยินนะคะ เพื่อโลภะโทสะ เพื่อความติดข้องต้องการ เพื่อทำทุกสิ่งทุกอย่าง สุขบ้างทุกบ้าง แล้วก็จากโลกนี้ไป โดยที่ว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลยสักอย่างเดียว สมบัติก็เห็นชัดๆนะคะ ว่าตามไปไม่ได้ แม้แต่ร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเนี่ยตามไปหรือเปล่า หรือว่าเป็นของเราจริงๆหรือเปล่า หรือเพียงแต่ว่าระหว่างที่ยังไม่ เน่าเฟะก็ยังเป็นเราอยู่นะคะ ระหว่างที่ยังไม่ตาย มีจิตใจมีความคิดนึก รูปร่างกายนี้ก็เคลื่อนไหวได้ทำอะไรได้ แต่พอไม่มีจิต ที่เรียกว่าตาย รูปนี้ทำอะไรไม่ได้เลย เราอยู่ที่ไหน แล้วก็ของเราอยู่ที่ไหน ตามความเป็นจริงคือ แม้ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ถ้าไม่ได้ศึกษาพระธรรมจะไม่รู้เลยค่ะ แม้แต่รูปร่างกายของแต่ละคนนะคะ ต่างๆกันไป เพราะกรรมเป็นปัจจัย ที่กรรมนั้นก็เกิดจากกิเลสนะคะ หลากหลายมากมายพฤติกรรมต่างๆ ก็เป็นส่วนประกอบที่จะทำให้เมื่อกรรมหลากหลาย ผลของกรรมก็หลากหลาย นี่คือพระธรรมทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นการสนทนาธรรมเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจชีวิตตามความเป็นจริง และก็จะรู้ได้ว่าเมื่อมีความเข้าใจชีวิตเราจะเปลี่ยนไป ในทางที่ไม่ติดข้อง ในทางที่ไม่เป็นทุกข์ ไม่เดือดร้อน เพราะรู้ว่าเพราะเหตุใดสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนะคะ แทนที่จะถามว่าทำไมต้องเป็นเรา ก็ต้องเป็นเรา เพราะได้กระทำกรรม คือเหตุที่ได้กระทำแล้วจะไปเกิดกับคนอื่นได้ยังไง ด้วยเหตุนี้นะคะ ถ้ามีความสนใจและก็ฟังธรรมะ ซึ่ง ประโยชน์มาก ไม่ใช่เสียเวลาเลย เพราะว่าเวลาที่มีอยู่ในโลกนี้นะคะ ไปฟังเพลงดูหนังดูละคร แล้วได้อะไรที่เป็นความจริงของชีวิตที่จะรู้จักตัวเองตามความเป็นจริงบ้าง แต่ถ้าฟังพระธรรมนะคะ ตามปกติค่ะ ตามศรัทธา ตามกำลัง ค่อยๆเข้าใจขึ้น ดีกว่าไม่ได้ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจเลย
ครับ ท่านอาจารย์ก็เริ่มด้วยพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ทรงตรัสรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง เป็นผู้ที่เสด็จอุบัติขึ้นในโลก เพื่อเกื้อกูลแก่สัตว์โลกอย่างแท้จริงนะครับ พระองค์ทรงประกาศพระธรรมคำสอน คือตรัสวาจาสัจจะ ซึ่งเป็นพระวาจาจริงนะครับ เพื่อประโยชน์คือความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องสำหรับผู้ที่มีโอกาสได้ฟังได้ศึกษาอย่างแท้จริงนะครับ สำหรับผู้ที่มีโอกาสได้ฟังนั้นก็จะค่อยๆมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นว่าทุกขณะของชีวิตเป็นธรรมะ ธรรมะจึงไม่ต้องแสวงหาที่ไหนเลยนะครับ ทุกขณะของชีวิตเป็นธรรมะ ขณะนี้ที่กำลังเห็นที่กำลังได้ยินเป็นธรรมะที่มีจริงที่เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่มีความละเอียดรอบคอบในการฟังพระธรรมมีความพิจารณาไตร่ตรองในเหตุในผลนะครับ ความรู้ความเข้าใจก็จะค่อยๆเจริญขึ้น เพราะว่าเมื่อมีการฟังมีการศึกษา ความรู้ความเข้าใจจึงจะค่อยๆเจริญขึ้นไปตามลำดับนะครับ แม้แต่ในขณะนี้ ซึ่งบางคนบางท่านอาจจะเพิ่งเคยได้ฟังพระธรรมเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งอาจจะมีความสงสัยว่าทำไมจึงกล่าวว่าธรรมะคือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริง เพราะว่าแต่ก่อนก็อาจจะคิดว่าธรรมะหมายถึงส่วนที่ดีสิ่งที่ดีงามเท่านั้นนะครับ แต่พอได้ฟังความละเอียดมากยิ่งขึ้น ก็จะเข้าใจนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีจริงเป็นธรรมะทั้งหมดครับ
ค่ะ ทุกคนชอบความตรงไหมคะ ตรงไปตรงมาตามเหตุตามผลตามความเป็นจริงชอบไหมคะ ถ้าชอบนะคะ แม้แต่การที่จะกล่าวคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ มีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง จริงหรือยัง ตรงหรือยัง ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เริ่มจากการที่ว่าเมื่อมีความพอใจที่จะรู้ความจริงและเป็นผู้ตรง ก็ต้องเป็นผู้ตรงว่ากล่าวคำนอบน้อมสักการะผู้ใด ต้องมีความเคารพจริงๆในบุคคลนั้น และจะเคารพจริงๆได้ก็ต่อเมื่อได้ฟังพระธรรม และก็เป็นผู้ที่เข้าใจจริงๆนะคะ ในพระคุณจึงสามารถที่จะเคารพนอบน้อมสักการะอย่างยิ่งด้วย ในพระรัตนตรัย พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์สาวกซึ่งเป็นผู้ที่ได้ฟังธรรมมาแล้วค่ะ แล้วก็ได้เข้าใจจริงๆในพระธรรมที่ได้ฟัง เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นผู้ที่ตรงนะคะ ก็ต่อเมื่อ ฟังธรรมะแล้วก็พิจารณาแล้วก็จะได้ตรงขึ้นว่าเมื่อนับถือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเคารพต้องด้วยการฟังพระธรรมให้เข้าใจ มิฉะนั้นไม่มีทางเลยนะคะกราบไหว้บูชาแล้วบูชาด้วยจิตอะไร ด้วยความนอบน้อมสักการะในอะไรถ้ายังไม่ได้ศึกษาก็ไม่รู้เลยว่าในอะไรเพียงแต่ได้ยินได้ฟังตั้งแต่เด็กนะคะว่าเป็นผู้ที่ควรแก่การนอบน้อมสักการะสูงสุดเป็นผู้ที่หมดจดจากกิเลสไม่มีใครเสมอเหมือนพระองค์แต่เป็นอย่างไรจะรู้ได้เพียงด้วยการศึกษาเริ่มต้นจนกระทั่งสามารถที่จะเข้าถึงพระคุณได้แต่ถ้าไม่มีการฟังไม่มีการศึกษานะคะเราก็ไม่ใช่ผู้ตรงตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นการที่จะเข้าใจสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้เนี่ยค่ะต้องเริ่มจากการเป็นผู้ตรง สัจจะคือความจริงนะคะซึ่งต้องเป็นผู้ที่มีความมั่นคงด้วยเพราะเหตุว่าเราอาจจะคิดว่าฟังอย่างอื่นดูจะได้ประโยชน์นะคะเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะคนนั้นก็พูดเรื่องที่เราจะไปใช้ได้ไปทำมาหากินได้ได้ทรัพย์สินได้เงินทองแต่ ทุกข์ใจหรือเปล่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะสามารถที่จะนำความสุขความสบายจริงๆมาให้หรือเปล่าหรือว่ายังคงเดือดร้อนไม่รู้จบเพราะว่าไม่ได้เข้าใจความจริงว่าแท้ที่จริงแล้วนะคะความจริงที่เป็นความจริงที่สุดวาจาสัจจะจากการตรัสรู้ก็คือว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามที่กำลังปรากฏในขณะนี้นะคะเป็นธรรมะซึ่งเกิดขึ้นจึงปรากฏมีได้ตามเหตุตามปัจจัยเพียงชั่วคราวแล้วก็หมดไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ถ้าฟังแล้วต้องไตร่ตรองถ้าเห็นว่าเป็นความจริงนะคะก็ฟังต่อไปอีกจนกระทั่งมีความมั่นคงว่านี่ก็คือชีวิตตั้งแต่เกิดจนตาย จะไม่เป็นอย่างอื่นนอกจากการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
สิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดตั้งแต่เริ่มต้นศึกษาพระธรรมนะครับคือเป็นผู้ที่มีความตรงและจริงใจที่จะน้อมประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมตั้งแต่เริ่มเข้าใจธรรมะที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกล่าวถึงธรรมะแล้วต้องหมายถึงสิ่งที่มีจริงในขณะนี้และปัญญาที่มีความเข้าใจมั่นคงขึ้นในสิ่งที่มีจริงที่กำลังปรากฏจากพยัญชนะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงเป็นผู้ที่มีความละเอียดรอบคอบที่จะศึกษาอย่างถ่องแท้นะครับก็จะได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงครับนี่คือเนื้อหาสาระในช่วงแรกนะครับพักสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามชมเนื้อหาในช่วงถัดไปครับ